เอาผักต้มเยอะๆเลย
ไข่ชะอมด้วยนะฮะ
ชะอมมันเหม็นนะ
เออไม่แม่นแม่เอ้ยสไปเดอร์แมนเนาะ
แล้วกูก็ไม่มีมือจับด้วยทีนี้
แล้วอย่างนี้ทำยากด้วย
โอ้โห
โอ้โห ยังลิงยังค้าง
ลิเกที่ไหนวันเนี้ย ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา
มันสนุกขนาดนั้นเลยแล้ววะ
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยอ้องหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกให้กับสุรา ถึงเสียงจะเนอแต่เธอรักฉันได้ นะ ถ้าใครยังโสดได้โปรดจงรีบมาหา มีเมียแล้วไม่ต้องมาถ้าโสดจีบเลยพี่จ๋าฉันยังสวยน้องชายมีสองถ้าอยากจะจองก็เข้ามาทัก
นี่
นะ
แม่มันเป็นลิเกหรือเป็นแดนเซอร์วะเนี่ยลิเก
จะรับพี่ ยา
ตั๊กแตนยนโย โบกทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยนโย หมูโบกทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยเอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยลูกกระเกงขาป่วยแบกให้กับสุรา หนูยังไม่เด็ก
นี่จะอยู่นิ่งกี่โมงเนี่ย
ลูกแม่เห็นนะจ๊ะแม่จ๋า
พี่สาว
รถเบนซ์ไม่ดื้อ ฝากชื่อหนูไว้ด้วยนะ ขอบคุณที่ท่านเมตตาฝากไว้ในใจศรัทธาฝากชื่อหนูที่ชื่อเพชรร้องคนไหนที่พร้อมจะเข้ามาทักนะ ก็รักเขาเมื่อ
ตั้งแต่ยงโยผูกโบทัดดอกจำปา ตั้งแต่ยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขาโค้ยแบกให้กับสุรา สาวใดยังว่างมีใครบ้างยังขาดคู่ขา ขอเพียงรักจริง จะไม่ทิ้งให้ต้องเววา รักจริงก็วิ่งเข้ามา อย่ารอนะเสียเวลาถ้าใครสนพี่มาซอยอย่าให้ต้องคอยเดี๋ยวน้อยใจนะ นะ เชิญนะแก้วตา
เมาปะเนี่ยเมาเปล่า
เอา ไปทำมาหากิน
จ้าฉันไปก่อน
เอาไปด้วยเลยปวดหัว
อ่า
อย่าลืมข้าวนะพี่
ไปลูก
ขอบคุณ
กะทิน
ไม่ลืมไม่ลืมอย่าอู้งานนะ
นะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัล